สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ่อไม่ใช่ Roblox นะครับ <laughs> วันนี้เราอยู่กันใน Twitter กันนะครับคุณผู้ชม คือวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตเรื่องการอัปเดตของ SCP สามศูนย์ศูนย์แปด ในเวอร์ชันต่อไปนะครับ ก็คือเวอร์ชัน สองจุดแปด ใช่ไหมคือผมนะครับเพิ่งไปตาม Twitter ของผู้สร้างมาเว้ย ก็คือคนนี้คือผู้สร้าง map นะครับเขาได้ทำการอัพอะไรมากมายนะครับเกี่ยวกับเวอร์ชันต่อไปนะครับที่กำลังจะมาถึงนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ คือเล่นเวอร์ชัน สองจุดเจ็ด อยู่ค่อนข้างนานแล้วนะ อย่างแรกเลยนะครับที่เขาจะอัพเข้ามาก็คือเอ่อนี่ interface ใหม่นะครับ มีพวก interface ใหม่นะครับ แล้วก็ข้อมูลการเสกของใหม่ๆนู่นนี่นั่นนะ หน้าเมนูใหม่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะ ขึ้นมาแบบสวยๆเลยนะครับ ไล่เฉดสี เอ่อมันแอบคล้ายๆ The Sims ภาคไหนอยู่ก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมลืมไปแล้วแหละ พวกหน้าเมนู item นะครับก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบมองสบายตาขึ้นอ่ะ จัดหมวดหมู่นะครับ จัดประเภทให้เราหยิบมาใช้ได้ง่ายขึ้นนะ แต่สายสร้างบ้านอย่างผมนะครับ ถูกใจสิ่งนี้มากเลยเว้ย ก็คือเจ้าตะเกียงนะครับ คือเป็นตะเกียงหลายสีมาก มีทั้งสีขาวนะครับ สีชมพู สีน้ำเงิน สีเขียว ก็คือเป็นแบบ colorful เลยนะ <laughs> เป็นตะเกียงคล้ายๆรูปดินสอมั้งครับ หรือว่าตะเกียงมันเป็นอย่างนี้วะ ตรงส่วนนี้นะครับก็คือเวลาเราหยิบจับของเนี่ยหลอดโหลดนะครับ ตอนแรกมันเป็นหลอดแนวนอนแบบปกติธรรมดาใช่ปะเขาก็จะเป็นหลอดวงกลมแบบนี้แล้วนะครับ ส่วนในตรงข้างๆนี้นะครับก็คือหลอดเวลาเราจะโยนของเว้ย เอ่อ นี่นี่นี่แบบนี้นี่เขามีคลิปให้ดูพอดีเลยนะครับ เวลาเราหยิบจับอะไรนะครับ ก็จะเป็นหลอดวงกลมแบบนี้แทนนะครับ เวลาเราชาร์จนะครับ กดเฟี้ยงก็จะเป็นหลอดขึ้นลงขึ้นลงประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือหน้าเมนูเสกของใหม่นะครับที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเมื่อกี้นะ มันก็จะขึ้นมาเป็นประมาณนี้เลย คือแบบมองสบายตาแล้วก็เสกออกมาง่ายมากนะครับ เรามาดู teaser ของเวอร์ชัน สองจุดแปด ไปพร้อมๆกันดีกว่าครับคุณผู้ชม อ่า นี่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 มีเทียน มีเทียน เออ ผมลืมไปเลยว่ามันจะมีเทียนมาใหม่ด้วย เออ มันคือ item ใหม่นะครับ คือไม่รู้ว่าเวอร์ชัน สองจุดแปด เนี่ย มันจะมีโหมดอะไรใหม่เพิ่มเข้ามาหรือเปล่า แบบว่าโหมดแบบมืดมืดเลยอะมืดแบบมืดไม่เห็นเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เขาถึงมีเทียนมาให้อะนะ ใช่ปะ ใช่แน่ นี่ไง ไฟมันจะติดดับ เออ กูว่าแล้ว <laughs> คือไฟในห้างมันใช้ไม่ได้เลยเว้ย นอกจากใช้เทียนนะครับ คือเราก็ต้องแบบไปหาเทียนมาตุนไว้นะ ในเวอร์ชัน สองจุดแปด นะครับ เวลาที่เราลงจากที่ที่มันเป็นทางต่างระดับเนี่ย เราสามารถสไลด์ขึ้นมาได้แบบในคลิปข้างบนเลยเว้ย เนี่ยวิ่ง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 นะครับ แล้วก็กดสไลด์ลงมายาวๆแบบนี้นะ แล้วผู้พัฒนานะครับเขาก็ยังพัฒนาสิ่งนี้มาด้วย นี่เป็นไง สไลด์ลอดใต้โต๊ะ หลบ SCP กันแบบมันๆ และเรื่องสุดท้ายสำหรับคลิปในวันนี้นะครับที่จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังก็คือเรื่องของบอสเว้ย คือไอ้เจ้าบอสเนี่ยมันน่าจะกำลังจะกลับมาแล้วนะครับ คือก่อนหน้าที่ผมจะมาอัดคลิปนี้นะครับผมเดินหาทั่วเลยเว้ย เดินหาสถานที่แบบเนี้ย แต่ว่ามันไม่มีนะครับ คือแบบเดินยังไงมันก็เดินไม่เจอ คือผมเดินเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องขอยืม footage จากช่อง Dragon Platinum นะครับคุณผู้ชม ขอบคุณมากนะครับ ขอยืม footage หน่อยนะ มาเปิดให้คุณผู้ชมดูนะครับเขาบอกว่าจะเจอสถานที่นี้ได้นะครับ ก็คือมันจะอยู่ตรง black concrete นะครับคุณผู้ชม ก็คือแบบเป็นปูนสีดำอะนะเราก็จะเจอกับเหล็กที่เป็นเหล็กเส้นแบบนี้นะครับ แล้วข้างล่างเนี่ยก็จะมีบอสหลับอยู่นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่รู้นะครับ คือบอสอ่ะมันจะมาทุกๆวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ หรือว่าวัน April Fool Day นั่นเองนะครับ คือทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะอัปเดตบอสเข้ามาให้เราเล่นกันนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ารอบเนี้ยคือบอสมันจะอยู่ตลอดไปหรือเปล่าไง คือหรือว่าเขาจะมาแค่หนึ่งเมษาเหมือนเดิมแล้วก็เอาออกไปนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงครับถ้าเกิดเขาเอาบอสมาใส่ไว้ตลอดเลยแบบไม่ออกไปเลยอะ คุณผู้ชมยังจะเล่นอยู่หรือเปล่าครับคือความสามารถของมันนะครับก็คือพังบ้านเราได้เว้ยคือแบบเตะบ้านเรากระเด็นเลยอะ <laughs> พังเลยนะครับคือคุณผู้ชมยังจะอยากเล่นอยู่ไหมนะครับถ้าเกิดมันมีบอสเข้ามานะครับหรือว่ามันดีนะครับเมื่อมีบอสเข้ามามันทำให้เราแบบเล่นสนุกขึ้นไปอีกอะไรประมาณนั้นนะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะครับคุณผู้ชมก็ลองคอมเมนต์บอกเอาไว้หน่อยนะแต่ส่วนตัวผมแล้วนะครับผมว่าถ้าเกิดมีบอสเข้ามาตลอดอ่ะคือมันดีนะเว้ย <laughs> คือผมเบื่อพนักงานอีเกียอย่างเดียวแล้วอ่ะผมอยากให้มันมีบอสมาทุกวันทุกวันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องที่ผมจะมาอัปเดตบอกคุณผู้ชมนะครับก็หมดแค่นี้แหละนะ <laughs> โอเคเราก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าเวอร์ชัน สองจุดแปด เนี่ยจะมาในอีกเมื่อไหร่นะครับอาจจะอีกปีนึงหรือสองปีก็ได้นะครับใครจะไปรู้เนาะงั้นสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวไปแล้วแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าผมจะมาทำอะไรใน สามจุดศูนย์แปด อีกนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ